สวัสดีนะครับ
อะไรมันใหญ่ ใส่แค่ล็อกเดียว
เข้าไหมน่ะ
เฮ้ยคอนลุงอิมอยู่ไหนคริส
โอ้ตายเลยไปหาค้อนหาอะไรมา
เอานี่มีฝาข้างด้วยนะครับคันนี้ โอ้มันเจ็บแนวจริงๆเลยครับ โอ้สวยยิ่งใส่ฝาข้างมันยิ่งสวย
โอ้โทรศัพท์เข้าอีก
เลย
อายากพอเร่งเฮ้ยโทรศัพท์ติด
ต้องเอาเข้าดูก่อนไหม
ต้องเอาไปกลึงออกไหมมันมันใหญ่เกิน
ใส่รูไหนใส่ได้ ระวังโดนสีนะบอล
อย่า เน่เสียกรีดได้แล้วมันโจรฮี
ต้องเจอชักโคนบรรลัยยน
เข้าเฉยเลย
ไอ้คนนี้รู้แต่จะรื้ออย่างเดียวแหละนี่รื้อทิ้งมันทำได้
รู้อย่างเดียว
รื้ออย่างเดียว
เฮ้ยระวังตกใส่เด้อ
จับดิ
รถญี่ปุ่นด้วยนี่
เกี่ยวเลยครับใส่เครื่องข้างใหม่ เอาเฮ้ยไอ้ไม่เย็บจมูก เยอะ
พอแม่นเราไปเคาะยังไงเจ้าก็เคาะอันฝาข้างตัว
อืม
เคาะฝาข้างเคาะฝาข้าง
ใส่รูใส่รู
อืม
โอ้
เคาะฝาข้าง
เดินนึกเกียวซิ่งมาแล้ว
เคาะฝาข้าง ฝาข้างทุบตกตุ๊บเลยเหรอ
เอาละตีลงมันลงไหม
เฮ้ย
เคาะไอ้
เอ็งเอ็งพยายามพับมาปิดก่อนแล้วค่อยงัดเอ อค่อยงัดไปอย่างนี้
no no no
หลายเจ้าเลยเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย เอาใส่ดันเข้าไป เออ นิดเดียว เออนี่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  จูเลยจูเลย จูรวม
ได้ไหมล่ะ
เออ
เออเอานั่นแหละส่ง
ฝาข้าง สวยงามเวลาสว่าง
เวลาเอาเข้านี่
ไม่ได้ไหม
<laughs>
ติดรถ ไม่เรานึกว่ามันไม่มี ไม่ได้แถมเจ้าของไม่พูดอีกนะ
แล้วไปรู้ได้ไงถ้าเขาไม่
เอาไม่รู้ไงไปโอนอ่ะมันไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านเขาบอกว่ารถมีฝาข้าง
รถมันมีฝาข้างเขาให้ดูรูปเอ้า
เออ
ผมไม่รู้นะเนี่ยผมไปซื้อมาเนี่ยผม มันก็มาสภาพเนี่ย
ได้อยู่นะเข้าแล้ว
ใช่ เลยโทรไปถาม เนี่ย บอกว่าเอ้ยอยู่ที่โกดังว่ะ
อืม
แหม
ได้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 แล้วได้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
มันได้เลย
เออได้แล้ว
เอาได้เปล่านะ
อืม <laughs>
แต่มีช่างสีประจำอ่างานแล้วก็
อืมเดี๋ยวผมไม่ติดใช่ของมันไหมนี่ เรื่องเดียวอีก
นี่ก็เลยไปต่อทะเบียนเข้าไปโอน
อีกก็นนเลยมีอีกเลย
แล้ว
เรื่องกันไหม
ต้องลองดูอะ
เฮ้ยมันใช่ของมันไหมลองเอา
ลองลองเอาอันอื่นมาใส่ดู
ข้างดูดิ ก็นี่มามาหลายห้องนิดนึง
<laughs>
ถามจำไม่ได้เลย
พวกแม่ไปได้เมียมาวะ
เอายกออกเอาอันอื่นมาใส่
เยอะ ยื้อ
เกรง
แรงเกิน หนักไหม
หนักแล้ว
อู้
เอาเรื่อง
นี่แหละ
โอ้เดี๋ยวเลยครับ
เนี้ย
เย้ย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วคลิปนี้บ๊ายบายครับผมก็ แต่ตอนแรก
มันใช่ไหมนี่
ว่ามันมี
ใช่อยู่
บ้าน
ไม่ใช่เลยอ่ะ
เออนี่แหละของมันเห็นไหมเข้ากริบเลย
ตัวไหนนี่ไม่เข้าเลย เฮ้ย เข้าเถอะ
เอาแล้ว
ล็อกไว้เลย เอ๊ะ
เออมันไม่ใช่ของมันนะ
เออ
เออนี่แหละของมัน โอ้อ่ะมันเป็นประกวนเองแกแต่เข้ากว่า
ตายชอบ
อันนี้นี่นี่ถ้าไม่บอกว่าลองเอาอันอื่นมาใส่นี่สงสัยจะขมขื่นจนได้เนี่ย
เอาสวยไหมครับนี่ใส่กระบะข้าง โอ้ ดาบจริงๆนี่สวยเลยครับ นี่ถ้าไม่ติดขนพวกอย่างอื่นด้วยนี่ โอ้ใส่อย่างนี้ตลอดเลย
ทีเนี้ยง้างนิดหนึ่งอ่ะ
แต่ถ้าขนพวกรถเกี่ยวรถไถนี่สบายครับ
อ๋อ
นี่นี่นี่
ขนรถเกี่ยวพวก
ได้อยู่
โตต้า
ส่งเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
นั่นแหละ อย่า
อย่างทั่วไป
ง่ายเถอะ
ใครสนใจติดต่องานครับเรามี
ยี่
หลายสเต็ป
มือ
มีหลายสเต็ป
เราใครใครไประบดเนาะ
พวกพวกอายกไปพวกพวก เมนไอ
YouTube
ซีงงแล้ว
ไอ้ยะ
ไอ้ยันชัยดูไหม นะครับสวยไหม
เจ๋วเลย
โอ้แจ๋ว
แล้วเนี่ย เอา เอาลงเนี่ยเวลาเรากลับมาเรามีของกลับไม่ได้
เอาลงไม่ได้ที่ไฟ ไฟข้างไหม
โอ้มองไม่เห็นไฟเนาะ
นั่นแหละมันจะโดนไฟแตก มันไม่แตกนี้ โดนไหม
ไม่โดน
โอ้โดนคอพอดี โอ้โหงั้นก็ถ้า นี่มันตกเลยงั้น เออมันจะสวยกว่ามันจะดูเหมือนรถทำการอลังการ
อืม
งามเลยเนาะพี่น้องเนาะ เออใครว่าสวย กดไลค์กดแชร์ให้พันแชร์ให้หน่อยดิ การเรื่องอย่างนี้เนี่ย
อืม นั่นก็ได้เงยเลย
เออก็มันลงคู่มาแล้วเนี่ย
<laughs>
ตอนนี้ยิงหมด
เอาผลมันไปขาย
อีด อีด ตีมันอันนี้เองมากไปตะวันตะตึงตะโรยนี่
หน่อย
เราตีเฉยๆหนอ
ตีเฉยๆ <laughs> ตีเฉยๆ
ที่ตะแคงใช่
นี่ก็ให้ใส่ทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่น่ากล่องเปิดมานี่ ไม่ก็เปิดออกนี่ เปิดออกมา
ควบคุมควบคุมโดยจานชาย
ไอ้สีแดงเข้า
หรือว่าชายบ้านนา
เออเปิดมาเปิดมา เออ
นั่นเลยนั่นแหละ
มันวิก
วิกนิดหนึ่ง
เอาใส่หน้าไม่ได้ก็ใส่ตัวนี้ก็ได้ใส่หน้ากับกลาง
เออ ใส่ตรงไหนที่มันได้น่ะบอล ตรงไหนเบี้ยวก็ไม่ต้องใส่
แล้วเราเขียนเขียนไว้เด้อหนึ่งสอง
เออ
ซ้าย
เดี๋ยวไปเขียนไว้งั้นเดี๋ยวใครมาดูไล่หวยไปซื้อหวยทุกทีล่ะทำไงล่ะ โอ้ย